สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับสวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้มีมีดชุดใหม่นะครับเพิ่งทำเสร็จนะครับ เป็นมีดเหน็บนะครับพร้อมกับฝักไม้สักนะครับเป็นไม้สักขี้ควายนะครับหรือว่าไม้สักดำนะครับ ลวดลายก็สวยงามมากนะครับ ส่วนด้ามที่เพื่อนๆเห็นนะครับเห็นไหมครับ เป็นไม้แก่เลยนะครับสีสวยมากครับ นี่ครับ ชุดนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับราคานะครับมีดพร้อมฝักนะครับ ราคาชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม นี่ครับเป็นงานพื้นบ้านทางภาคเหนือเลยนะครับ สวยงามนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างครับขนาดเท่ากันหมดทุกเล่มเลยนะครับ ขนาดเท่ากันหมดทุกทุกเล่มนะครับ ก็คือความยาวจะอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ สิบนิ้วนะครับทุกเล่มเลยนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสาม ครับ สันจะอยู่ที่เจ็ดมิลค่อยๆตีไล่ปลายครับ ดูครับงานเนียบนะครับสวยงามจริงๆนะครับ ชุดนี้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ปู่นะครับเป็นคนทำนะครับ เห็นไหมครับฝีไม้ลายมือนะครับคล้ายๆกับอาจารย์ปู่เลยนะครับ เป๊ะเลยนะครับเพราะว่าเป็นลูกศิษย์แกนะครับ สวยงามครับเข้าด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่ปลอกคอสแตนเลสนะครับด้ามเป็นไม้สักแก่นะครับ ต้องไม้แข็งอย่างเดียวนะครับไม้แข็งไม้แก่นะครับมันถึงจะไม่แตกนะครับ สวยครับสีเข้มนะครับ ด้ามสีเข้มทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ไล่กันไปเล่มที่หนึ่งนะครับ นี่ครับเล่มที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็สวยงามเลยนะครับ นี่ครับตัวมีดครับ เป็นมีดเหน็บเหนือมีกลิ่นอายออกไปทางมีดมงนะครับ สไตล์จานปูนะครับ ราคาเท่ากันหมดทุกเล่มนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ถักหวายสวยด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเปาะหกชั้นนะครับ นี่ดูด้ามครับ สวยจริงๆนะครับ เล่มที่สองครับ สีเข้มเหมือนกันครับ ก็หายากอยู่เหมือนกันครับไม้สักขี้ควายนะครับ หรือว่าไม้สักดำนะครับ นี่ครับ เล่มที่สองครับ ใบมีดยาวสิบนิ้วนะครับเล่มนี้ดูเหมือนจะยาวนิดนึง โอ้เล่มนี้สิบเอ็ดนิ้วครับเล่มที่สองนี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ เล่มที่สองสิบเอ็ดนิ้ว เห็นรอยชุบน้ำมันไหมครับ เล่มที่สามครับ ตัวนี้จะเป็นไม้สักทองนะครับ เนื้อไม้ธรรมชาติ นะครับสีสะอาดสะอาดนะครับสวยงามจริงๆนะครับ นี่ครับ ความยาว สิบจุดสอง นิ้วนะครับ เล่มที่สามเอ้ยเล่มที่สี่นะครับ ความยาวสิบนิ้วนะครับ กว้าง สองจุดสาม นิ้วนะครับ เล่มที่สี่นะครับเล่มที่สี่นี่ฝักสีเข้ม เล่มที่ห้าครับ เล่มที่ห้านี่ยาวสิบนิ้วครับ กว้าง สองจุดสอง นะครับ รูปทรงก็ต่างกันไปนิดๆหน่อยๆเองนะครับ ตัวนี้เป็นคราบน้ำมันนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับคราบน้ำมัน แม่ด้ามสวยจังเลยครับเนี่ยครับ นี่ครับฝัก สีเข้มนะครับ ต่อไปเล่มที่หกครับ ฝักไม้สักทองนะครับ เล่มที่หกความยาว สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ ความกว้าง สองจุดสาม นิ้วครับ ต่อไปเล่มที่เจ็ดครับ สีเข้มเหมือนกันนะครับฝัก ออกเนียนๆนะครับ ความยาวใบมีด สิบจุดห้า นิ้วครับ กว้าง สองจุดสี่ ครับ แม่ผมชอบด้ามจริงๆครับ ด้ามเขาสวยจริงๆครับนะครับ เข้มเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปถามอีกที ผมว่าน่าจะเป็นไม้ดู่ไม้แดงนะครับเนี่ย สีเขาสวยจริงๆครับ ดูไปดูมาคล้ายๆกับไม้พยุงเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับ เหมือนไม้พยุงจริงๆครับ โอ้ กลิ่นก็ใกล้เคียงกันด้วย ต่อไปเล่มสุดท้ายครับ สีเข้มเหมือนกันครับ ความยาว สิบจุดสอง นิ้วครับ กว้าง สองจุดสาม ครับ สวยนะครับเนี่ยปาดผิวด้วยเครื่อง เค เอ็ม จี นะครับ ขั้นตอนนี้จะไม่ใช่จบที่ เค เอ็ม จี นะครับ ก็คือถากผิวให้มันเรียบ หลังจากนั้นก็มาขัดกากเพชรนะครับ ขัดกากเพชรแล้วก็เปิดคมด้วยเครื่อง เค เอ็ม จี ครับ เอาละครับ ชุดนี้มานำเสนออยู่ แปด เล่มนะครับ แปด เล่ม แปด ชุด มีหลากหลายสีสันนะครับ สวยงามนะครับ มีดอีเน็บ พร้อมฝักไม้นะครับผม สวยๆงามๆนะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบเล่มไหนเลือกเล่มนั้นครับ สวัสดีครับ